สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเพียรด้วยการสวดมนต์ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ขอทุกคนมาร่วมสวดมนต์ไปด้วยกันนะคะ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ บัดนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 เป็นวันที่ 2 ข้าพเจ้านางสาวธนาวดี จำรูญ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 ชุมนุมเทวดา Samantaṃ cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 3 บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่ 4 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่ 5 มหาละไมสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิ สัตปังสัตทิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยพุยเยนะสันติปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัฏฐโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโห อายังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเอเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยพุยเยนะสันติปตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจกทาถาภาเสยยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโส สัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุริโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏถังสุอะกะมันตังทิขาทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ